สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำวิธีการดูบ้านเช่านะคะว่าคุณจะทำธุรกิจบ้านเช่านะคุณต้องดูอะไรบ้างนะคะ มาดูกันเลยนะคะ อันแรกเนาะ อันแรกที่จะต้องดูเลยนะว่าวันนี้คุณจะทำธุรกิจละจะทำแบบ passive income และ กลุ่มลูกค้า นะคะ อันนี้ก็คือกลุ่มลูกค้า คุณต้องการกลุ่มลูกค้าแบบไหนนะคะ กลุ่มลูกค้าแบบไหนที่คุณคิดว่าคุณเนี่ยอยากที่จะ ปล่อยบ้านเช่าให้กับเขา นะคะ มันมีหลายประเภทเลย ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มนักศึกษา คนทำงาน คนมาเที่ยว คนมาพักตากอากาศนะคะ มีหลายกลุ่มมาก กลุ่มต่างชาติเนาะ อย่างสมมติของครูปุ๊กเนี่ย ถ้าเป็นกลุ่มต่างชาตินะ สมมติถ้าอยู่ที่หัวหิน คนมาเป็น ชาวต่างชาติ แล้วก็มาอาศัยอยู่ในเมืองไทย แต่งงานมีแฟน ส่วนใหญ่ก็จะอยู่กันแค่2คน ที่พอเรารู้กลุ่มลูกค้าแล้ว เราก็จะมารู้เรื่องอะไรต่อคะ เรื่องราคา ถูกไหม เราจะมารู้เรื่องของราคาและ จะมารู้เรื่องของแบบบ้านและ ถูกไหม เราจะรู้ราคา เราจะรู้แบบบ้านว่าแบบไหนที่เราจะ support ลูกค้าได้นะคะ อันที่2เรารู้กลุ่ม เรารู้แบบบ้านนะคะ ทีนี้สิ่งที่เราจะต้องดูอันที่2เลยเนาะ ก็คือ จุดอำนวยความสะดวก จุดอำนวยความสะดวกก็อย่างเช่น แถวนั้นนะคะ มี ร้านค้าไหมเนาะ มีเขาจะซื้อของยังไง เขาจะ สามารถที่จะไปใช้ชีวิตอยู่ในชีวิตประจำวันเนี่ยได้ยังไง นะคะ ถ้าสมมุติคุณไปอยู่ไกลมาก ใช้ชีวิตยากมาก การปล่อยบ้านเช่าก็อาจจะไม่ได้ 100% นะ ก็ต้องไปเจอกลุ่มลูกค้าอีกประเภทหนึ่ง ซึ่งมันจะสัมพันธ์กับกลุ่มลูกค้าไหม มันก็จะสัมพันธ์กับกลุ่มลูกค้า เช่น ถ้าสมมติว่าเป็นกลุ่มลูกค้าที่ต้องการ private มีรถนะคะ เข้าเมืองอาทิตย์ละครั้งก็ได้ ไม่ต้องแบบไปซื้อของทุกวัน อันนั้นก็จะเป็นขึ้นอยู่กับกลุ่มลูกค้าของคุณ เพราะฉะนั้น พอเราได้กลุ่มลูกค้าแล้วเนี่ย เราถึงจะมาแตกได้ว่า สิ่งที่จะตามมาในการเลือกบ้านเช่าเป็นยังไง ที่เรารู้กลุ่มลูกค้า เราสามารถกำหนดราคาได้ เรารู้แบบบ้านและ กลุ่มลูกค้าประเภทนี้เขาอยู่กันกี่คน เขามีครอบครัวไหม หรือเขาอยู่คนเดียว หรือเขาอยู่กันแค่สามีภรรยา เราก็จะรู้แล้ว 3 พอเรารู้กลุ่มจุดอำนวยความสะดวกแล้ว ถูกไหมคะ location Location ตรงนั้นๆมีจุดไหนบ้างที่เราเหมาะที่จะไปทำบ้านเช่าบวกการดูแล การดูแลหมายความว่าอะไรคุณอย่าลืมว่าการที่เราจะทำบ้านเช่าในแต่ละครั้งเนี่ย ผู้เช่าเนี่ย need นะ need คนดูแลนะ เพราะไงรู้ไหมครูปุ๊กมีลูกค้าหลายคนนะที่ ดูแลไม่ได้ เช่นปล่อยบ้านเช่าไปแล้วนะคะ ตัวเองอ่ะอยู่กรุงเทพนะบ้านเช่าอยู่ต่างจังหวัด แล้วจะหาคนดูแล เช่น วันนี้น้ำไม่ไหลไฟไม่ติด มีปัญหาเรื่องนั้นเรื่องนี้ดูแลยังไงถูกปะ อันเนี้ยสำคัญคุณหาคนดูแลตรงนั้นได้ไหมแล้ว location นั้นคนที่ไปดูแลเนี่ยเขาไป service คุณได้จริงหรือเปล่า สมมติวันนี้ location ของคุณบอกว่า location มัน best location มากเลยกลุ่มลูกค้าเป็นชาวต่างชาติมีครอบครัว ใช่ไหมต้องการอยู่ริมทะเล คุณสามารถที่จะไปปล่อยบ้านเช่าไปซื้อบ้านเช่าอยู่ริมทะเลได้ คนที่จะไปดูแลก็คือ agent ก็สามารถจะไปดูลูกค้าให้คุณได้ในช่วงเวลาที่คุณไม่ได้อยู่นะตรงนั้นถูกปะอันนี้ดูได้แต่สมมุติว่ากลุ่มลูกค้าเปลี่ยนไปเป็นกลุ่มลูกค้าที่ ต้องการแบบอยู่แบบ private เลยนะคะไม่ต้องการที่จะอยู่ในเมืองต้องการอยู่ไกลอยู่ในเขาก็ได้หรือว่าอยู่แถวแถว บายพาสได้เนาะเพราะฉะนั้นจุดอำนวยความสะดวกเขาอาจจะไม่จำเป็นมากเขามีรถ กลุ่มลูกค้าพวกนี้คือกลุ่มที่อยากจะอยู่กับธรรมชาติอาจจะเป็นพวกเกษียณแล้วอยู่กับธรรมชาติ อยากจะแบบหนึ่งวีคขับรถเข้าไปในเมืองสักรอบนึงนะคะการดูแลไม่ได้ต้องดูแลอะไรบ้างอะไรมากนัก เนาะการดูแลน้อยนะคะ เวลา agent ที่เราจะเอาเข้าไปดูแลเนี่ยสามารถไปดูแลแบบไม่ต้อง urgent แบบภายใน24ชั่วโมงได้อย่างเช่นบอกว่าอ๋อพอดีไฟตรงนี้เสียนิดนึงพรุ่งนี้ไปดูให้ได้ไม่ต้องแบบรีบขนาดนั้นนะคะมันก็จะบวกกับการดูแลเข้าไปด้วยเพราะฉะนั้นเวลาคุณทำบ้านเช่าเนี่ยสิ่งที่สำคัญก็คือการ service ระหว่างทางด้วยนะ เช่นบางคนบอกว่าเอ้ยเนี่ยมันมีปัญหาก๊อกน้ำตรงนี้นะลูกลอยล้นแท้งน้ำไม่เดินมีคนมาดูไหมถ้าคุณปล่อยบ้านเช่าแล้วคุณไม่มีคนดูแลตรงนั้น ไม่มีใครรับที่จะดูแลให้คุณตรงนั้นคุณก็จะต้องวิ่งเข้าไปดูแลไป service ถ้าคุณไม่วิ่งเข้าไป service สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรรู้ไหมคะ เขาก็จะไม่อยากเช่าบ้านคุณต่อแล้ว เนาะไม่อยากเช่าบ้านต่อเพราะว่าดูรู้สึกลำบากอะต้องทำเองหมดเลยแต่ถ้าคุณจัดการได้ location นั้นอ๋อคุณรู้จักคนคนนี้ถึงแม้จะไกลหน่อยแต่ก็มี agent นะที่สามารถเข้าไปดูแลให้คุณได้มี agent ที่สามารถที่จะอ๋อเข้าไป service บ้านเช่าหลังนั้นๆให้คุณได้ก็สามารถที่จะเลือก Location นั้นเป็นบ้านเช่าได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้น 3 ข้อหลักๆนะคะสำหรับคนที่ต้องการที่จะปล่อยบ้านเช่าแล้วกำลังจะดูว่าอะไรที่เป็น key อะไรที่ดูแล้วดูจะเหมาะสมกับการปล่อยบ้านเช่าเนาะวันนี้ครูปุ๊กให้ทั้งหมด 3 ข้อนะกลุ่มลูกค้าเป็นอันดับแรกเลยนะที่คุณจะเลือกแล้วคุณจะไปต่อยอดข้ออื่นๆได้ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ประมาณนี้นะ3ข้อหลักสำหรับใครที่ต้องการดูแลบ้านเช่านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ